สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอตวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับนาฬิกาในซีรีส์ของ Black Series with CORDURA Eco Band นั่นเองนะครับนาฬิกาตัวนี้เลยเจ้า DW-5600BCE บอกก่อนนะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งถูกวางจำหน่ายในเดือนมกราคมปี 2024 ที่ผ่านมานี่เองนะครับเรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่มากๆ แล้วก็รุ่นนี้มาด้วยกันทั้งหมด 3 โมเดลได้แก่โมเดล GA 700 โมเดล DW 5600 แล้วก็โมเดล GAB 2001 นะครับ วันนี้ก็เอาตัวในส่วนของ DW 5600 มาให้ทุกคนได้ดูกัน มาดูที่ tag ครับ นี่คือ tag ของนาฬิการุ่นนี้ นาฬิการุ่นนี้นะครับจะใช้ชื่อรหัส tag คือ DW-5600BCE-1DR รหัสโมดูลเครื่องคือ 3525 นะครับ โมเดลนี้เขาจะใช้โมเดล DW 5600 เป็นโมเดลพื้นฐาน ถ้าพูดถึงโมเดล DW 5600 นะ จุดเด่นคือการออกแบบเนี่ยเป็นในสไตล์มินิมอล มาในลักษณะที่เป็นแปดเหลี่ยมที่มีการซ่อนปุ่มไว้ ดังนั้นนาฬิการุ่นนี้จึงมีความทนทานแข็งแกร่งนะครับ ที่สำคัญโมเดลนี้เป็นโมเดลที่อยู่ใน Guinness World Record ในปี 2017 คือเป็นนาฬิกาที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก มีการวัดโดย Guinness World Record โดยการเอารถบรรทุกนะครับ ขนาดน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 24.97 ตัน ทับแล่นทับนะครับ ปรากฏว่านาฬิกาเนี่ยไม่เกิดความเสียหายใดๆ จึงขึ้นชื่อว่าเป็นนาฬิกาที่มีความแข็งแกร่งที่สุดในโลก แล้วก็การออกแบบเนี่ยมีความมินิมอลดูเวลาได้ง่ายนั่นเองนะครับ ส่วน BCE ด้านหลังย่อมาจากคำว่า Black with CORDURA Eco Band นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า Black ยังไง Eco Band ยังไงนะครับ แล้วก็ขีด 1A คือสีดำ เอาละมาดูกัน ตรงนี้นะครับในส่วนของคำว่า Black เนี่ยหมายถึงว่านาฬิการุ่นนี้จะใช้สีสันที่เป็นสีดำที่ดูดุดันดูเคร่งขรึมนะครับ นาฬิการุ่นนี้ในต่างประเทศเขาเรียกว่าเป็นนาฬิกาในสไตล์ military หรือนาฬิกาในสไตล์ทหารนั่นเอง หรือเรียกได้ว่าเป็นนาฬิกาที่มีกลิ่นอายของนาฬิกาแบบทหารนั่นเองนะครับ เห็นไหมตัวของหน้าปัดเนี่ยจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ตัวของกรอบก็เป็นสีดำสายก็เป็นสีดำและนาฬิการุ่นนี้นะครับมากับคอนเซปต์ที่ว่าเป็นนาฬิกาหรือเครื่องมือที่ดูเวลาได้ง่าย สังเกตหน้าจอ หน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอแบบ positive LCD positive LCD คืออะไร ตัวเลขสีดำพื้นหลังสีขาวเราจะเรียกว่า positive LCD ต่างกับรุ่นนี้ครับ ถ้าเป็นรุ่น DW 5600เนี่ยเห็นไหมมันจะมีความแตกต่างกันเลย ถ้าเป็น DW 5600 แบบนี้จะเรียกว่า reverse LCD หรือ dark LCD นั่นเองนะครับ สังเกตพื้นหลังจะเป็นสีดำตัวเลขจะเป็นสีขาวเห็นไหมครับ ถ้าถามว่า 2 เรือนนี้รุ่นไหนดูเวลาได้ง่ายมากกว่ากัน ต้องบอกว่า positive LCD ดูเวลาได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ นอกจากการดูเวลาได้ง่ายแล้วนะ รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับระบบไฟแบบใหม่ด้วยไฟจะเป็นไฟแบบ LED ครับ พอกดไฟจะอยู่ที่ด้านล่างส่วนนี้เห็นไหมไฟจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเห็นชัดไหมครับ กดใหม่นะไฟมันจะเป็นแบบนี้ครับ และเมื่อเวลาปิดไฟครับจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับ สามารถดูเวลาได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับนี่รุ่นนี้บอกก่อนนะว่าไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติดนะครับ บอกเลยไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติดสำหรับโมเดล DW 5600 แต่มันจะมากับระบบนี้ครับเพื่อนๆดูตรงนี้ เห็นเครื่องหมายที่คล้ายๆพระอาทิตย์ไหมครับ ผมขออนุญาตซูมแบบให้ดูแบบใกล้ๆครับเพื่อนๆนี่พอดูใกล้ๆจะเป็นแบบนี้เลย พอซูมให้ดูแบบใกล้ๆมันจะเป็นเครื่องหมายคล้ายๆกับดวงอาทิตย์ตรงนี้นะครับ นี่คือการเปิดระบบแจ้งเตือนไฟกระพริบ การเปิดและปิดนะครับเพียงแค่กดปุ่มขวาบนตรงนี้ค้างไว้ ถ้ากดค้างไว้ จะเป็นการปิด ถ้ากดค้างไว้ จะเป็นการเปิดเห็นไหมครับนี่คือการเปิดแล้วการเปิดระบบแจ้งเตือนไฟกระพริบเนี่ยมันจะใช้งานอย่างนี้ครับมันจะใช้ได้กับในส่วนของการตั้งปลุกรุ่นนี้มันมีจุดเด่นด้วยนะการตั้งปลุกของเขาเนี่ยจะเป็นการปลุกแบบอเนกประสงค์ปลุกรายวันได้ปลุกรายเดือนได้นะครับแล้วก็กดปุ่มซ้ายล่างนี้หนึ่งครั้งก็จะเข้าสู่ TR หรือ Timer การนับเวลาถอยหลังนะครับผมตั้งนับเวลาถอยหลังไว้10วินาทีพอผมกดปุ่มขวาบนตรงนี้ มันจะเข้าสู่การนับเวลาถอยหลังทันทีรุ่นนี้ดีอย่างการนับเวลาถอยหลังเนี่ยมันสามารถดูในส่วนของชั่วโมงนาทีได้นะครับสังเกตเอาละใกล้ถึงละนี่ครับการแจ้งเตือนไฟกระพริบ เราจะเป็นแบบนี้เลย ผมว่าเท่ดีนะผมมันสวยเลยแหละนะครับกดออกครับนี่คือการกดออกนะครับเป็นไงชอบไหมผมว่ามัน พอมีการแจ้งเตือนไฟกระพริบแบบผมชอบนะผมว่ามันดูเวลาแบบเท่ดีแล้วก็การแจ้งเตือนไฟกระพริบมันดูโดดเด่นมากๆนะครับโอเคขออนุญาตกดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งครับ อ๋อมันข้ามไปหน้าแรกกลับไปหน้าแรกแล้วนะครับเอาใหม่นะครับ อันแรกตั้งปลุกอันที่2นะครับคือการนับเวลาถอยหลังอันที่3คือ stopwatch นะครับนาฬิการุ่นนี้สามารถจับเวลาได้นะครับ แล้วก็หมดละนะครับรุ่นนี้ต้องบอกก่อนพอเป็นโมเดล DW 5600เนี่ยจะไม่มีการดูเวลาในต่างประเทศย้ำเลยจะไม่มีการดูเวลาในต่างประเทศนะครับต่อมาเดี๋ยวผมเกือบลืมให้ดูแล้วให้ดูตัวเรือนนิดนึง ตัวเรือนมันจะเป็นอย่างนี้ฮะสีดำเห็นไหมนอกจากหน้าจอแบบ positive LCD ตัวเรือนจะเป็นสีดำทั้งหมดในส่วนของตัวเรือนด้านข้างเนี่ยจะมีการซ่อนปุ่มเอาไว้การออกแบบตัวเรือนจะเป็นในสไตล์มินิมอลทั้งหมดนะครับตัวของสายจะทำมาจากโพลีเอสเตอร์รีไซเคิลนะครับตรงนี้ นะครับเป็นสายแบบ Cordura ข้อดีของสายแบบ Cordura คือเวลาใส่แล้วเนี่ยมันจะรู้สึกนุ่มสบายสายก็มีความทนทานแข็งแกร่งนะครับที่สำคัญสายเนี่ยมันเป็นสายที่ทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็สายพวกนี้นะครับการอมเหงื่อแหละมันมีโอกาสอมเหงื่อครับแต่เนื่องจากการทำความสะอาดได้ง่ายเนี่ยทำให้ป้องกันกลิ่นเหงื่อได้ในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนปลายสายครับจะเป็น stainless steel เข็มกลัดแบบนี้ทั้งหมดเลยจากปลายสายนะครับจนถึงปลายสายส่วนนี้นะครับจนถึงรูสายสุดท้ายเนี่ยนะครับมันจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 23.5 เซนติเมตรดังนั้นคนที่ใส่นาฬิการุ่นนี้นะครับขนาดข้อมือเนี่ยใส่ได้ตั้งแต่15 มิลจนถึงเท่าไหร่ครับ15 เซนจนถึง 23 เซนเลยแต่ว่าเนื่องจากนาฬิการุ่นนี้เป็นนาฬิกาที่หน้าปัดขนาดไม่ใหญ่ดังนั้นขอแนะนำแบบนี้ครับถ้าใครเป็นคนที่แขนขนาดใหญ่มากให้ไปลองใส่ดูก่อนว่าชอบหน้าปัดเล็กๆแบบนี้ไหมนะครับผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ชอบก็ได้เพราะหน้าปัดมันค่อนข้างเล็กเลยทีเดียวพูดถึงความเล็กนะครับจากซ้ายไปขวาเนี่ยนะครับมันจะมีขนาดหน้าปัดอยู่ที่ประมาณ 42.8 มิลถือว่าหน้าปัดขนาดเล็กเลยนะครับไม่ใหญ่มากนะครับคนแขนขนาดกลางจนถึงคนที่แขนขนาดเล็กจนถึงคนที่แขนขนาดกลางเนี่ยสามารถใส่ได้นะครับความลึกของกรอบครับนาฬิการุ่นนี้มาด้วยความลึกของกรอบอยู่ที่ประมาณ 13.4 มิลก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ขนาดค่อนข้างบางน้ำหนักนะครับนาฬิการุ่นนี้มาด้วยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ57 กรัมเท่านั้นเองถือว่าน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาเลยทีเดียวนะครับคราวนี้ผมให้เพื่อนๆดูโดยรอบแล้วก็ดูด้านหลังดีกว่าถ้ามอง overview มันจะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมพอใส่สาย Cordura เนี่ยผมชอบนะผมว่ามันสวยเลยแหละ นี่ครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าพี่แล้วถ้าสาย Cordura ขาดล่ะจะรู้สึกยังไงจะเป็นยังไงต้องบอกก่อนว่าจากประสบการณ์ที่ขายนาฬิกาแบบพวกCasio มาสายพวกนี้หาค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับ หาอะไหล่มันค่อนข้างยากเลยทีเดียวแต่ว่าก็ยังพอมีขายอยู่นะครับแต่คำแนะนำของผมคือถ้าใส่สาย Cordura แล้วมันขาดจริงๆอ่ะมันสกปรกจริงๆอยากเปลี่ยนอ่ะให้เปลี่ยนเป็นสายเรซินแทนดีกว่าเพราะมันหาได้ง่ายกว่านะครับสายเรซินก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับเหมือนกันเลยนะครับสามารถใส่แทนกันได้นะครับต่อมาคราวนี้มาดูด้านหลังดีกว่านะครับอันนี้สายก่อนแล้วก็ด้านหลัง นี่คือฝาหลังของนาฬิการุ่นนี้นะครับนี่เป็นสินค้าจากของนอกนะที่ผมจะทำ ราคาสินค้ารีวิวไว้ด้วยนะครับเผื่อใครสนใจนะก็จะถูกกว่าท้องตลาดอีกนะครับโมเดลนี้นะครับให้ดูด้านล่างตรงนี้มันจะมีการเขียนว่า Shock Resist คือสามารถจะทนทานต่อแรงกระแทกได้นั่นเองนะครับเห็นไหม Shock Absorbing Structure โครงสร้างสามารถทนทานต่อแรงกระแทกได้และรุ่นนี้นะครับถ้าเรามองด้านบนส่วนนี้ครับเพื่อนๆมันจะมีการเขียนเลยว่านี่ครับ Made in Thailand ประกอบในประเทศไทยนะครับเพื่อนๆสามารถมั่นใจในคุณภาพได้แต่รุ่นนี้การกันน้ำนะครับให้ดูด้านนี้สามารถกันน้ำได้มากถึง20 บาร์หรือ200 เมตรนะครับส่วนเครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่องที่ทำในประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าการประกอบเนี่ยจะเป็นการประกอบในประเทศไทยผมขออนุญาตใส่นาฬิการุ่นนี้ทุกคนได้ชมดีกว่าว่าใส่บนข้อมือแล้วเป็นอย่างไรใส่แล้วเป็นแบบนี้ครับสังเกตนิดนึงทางซ้ายมือและทางขวามือตรงนี้เนื่องจากสายนาฬิการุ่นนี้มีการยื่นออกมานะครับทำให้เกิดช่องว่างแต่ว่านาฬิการุ่นนี้เนื่องจากว่าสายนะครับเป็น Cordura ดังนั้นพอเป็นสาย Cordura สายผ้าแบบนี้มันก็ทำให้กระชับแน่นมากขึ้นถึงแม้ว่าตัวเรือนเองจะมีรูที่บริเวณแขนนะครับก็แน่นกระชับแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเรือนเนี่ยพอเป็นสีดำเนี่ยผมว่ามันสวยงามมากเลยนะครับมันเท่ดีมันดูดุดันดีแล้วก็อย่างที่บอกครับว่ารุ่นนี้มันเป็น military watch นะครับคือนาฬิกาสำหรับทหารโดยเฉพาะนะครับดังนั้นคนทั่วไปก็สามารถใส่ได้ทหารพี่ๆทหารหรือพี่ๆตำรวจเนี่ยก็สามารถใส่ได้เช่นกันบอกเลยว่ามันเท่มากๆนะครับสำหรับนาฬิการุ่นนี้ในปัจจุบันนี้เขาพูดถึงประสบการณ์นิดนึงสำหรับประสบการณ์กับนาฬิการุ่น DW 5600 นะครับจากประสบการณ์ที่ผมเจอนะ ข้อด้อยต้องไม่ใช่ข้อด้อยสิต้องบอกว่าเวลาที่ใช้ไปนานๆครับจุดที่เจอบ่อยๆคือคนที่ใส่อาบน้ำบ่อยๆ จะทำให้น้ำเข้าไปทางปุ่มได้และปุ่มเนี่ยจะเกิดคราบเกลือเวลาที่เรากดเนี่ยมันจะไม่สามารถกดได้ดังนั้นคำแนะนำของผมแม้ว่านาฬิการุ่นนี้สามารถกันน้ำได้มากถึง200 เมตรแต่ คำแนะนำคืออย่าใส่นาฬิกาอาบน้ำเป็นดีที่สุดครับเพราะว่าจะเป็นการยืดอายุการใช้งานของนาฬิกานั่นเองนะครับคราวนี้มาพูดถึงราคากันบ้าง ราคารุ่น DW 5600 BCE เนี่ยราคาเต็มจะอยู่ที่ 4,700 บาทแต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วนะครับมันจะอยู่ในเรทประมาณ 2,990 จนถึง 3,590 บาทเรทมันจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับซึ่งขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละร้านนั่นเองนะครับแต่สินค้ารีวิวในวันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อสินค้ารีวิวซึ่งมีเรือนเดียวนะจะได้ต่ำกว่า 2,900 แน่นอนนะครับโอเควันนี้นะครับก็ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปแน่นอนนะครับโอเควันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ